วันนี้มาอยู่กันที่ เค พี รถบรรทุกศรีราชา เดี๋ยวเกดจะพาไปดูเจ้าหาง semi dump เข้ามาใหม่ เราไปดูกันค่ะ ไป ที่นี่มีขายหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางตู้ทึบสิบบาน เราก็มีให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันค่ะ ตัวนู้นค่ะจะเป็นหางเข้าใหม่นะคะ เป็น semi dump ของพานทองค่ะ จะเป็นปี ห้าสิบห้า เป็นปี ห้าสิบหก ตอนนี้นะคะจะสภาพเดิมๆนะคะ ทั้งสองคันเลยเป็นสภาพเดิมๆ ซึ่งสวยมากและสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ มาสภาพแบบนี้เดี๋ยวที่ เค พี เราก็จะเก็บงานให้ใหม่เลย ช่วงล่างเราจะพ่นกันสนิมให้ทั้งลำ สลักบูทหูแหนบ หรืออื่นๆที่เกี่ยวกับช่วงล่าง เราก็ตรวจเช็คให้ ซ่อมบำรุงให้ ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยค่ะ ส่วนไฟมองข้างนะคะ อย่างตรงนี้และด้านท้ายเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งชุดเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะคะ หายห่วงเลยค่ะ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว เอาไปใช้งานได้เลยค่ะสำหรับของหางนะคะ เราก็มีทั้งหางพื้นเรียบสามเพลาสองเพลาเราก็มีค่ะ ในส่วนหางเราก็เก็บงานให้ใหม่ทั้งลำ ไม่ชอบสีเดิม เราก็ทำสีให้ใหม่ ช่วงล่างเราก็พ่นกันสนิมให้ ยางเราก็เปลี่ยนให้พร้อมใช้งานด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันค่ะ แล้วเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นหาง semi dump ที่เข้ามาใหม่ค่ะ เป็นยี่ห้อของหน้าพระลานกลการนะคะ แบบรุ่นก็จะเป็นสเปคที่ตามของบริษัทเขาผลิตเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าช่วงล่างคัสซีก็จะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ยี่ห้อนี้นานๆเข้ามาทีนะคะ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของหน้าพระลานนะคะ ที่เป็น semi dump นะคะ ก็ลองแวะเข้ามาดูได้ค่ะสำหรับที่ เค พี นะคะ เราก็จะเก็บงานให้ใหม่ทุกตรงเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคันที่เราเก็บงานแล้วกำลังรอปล่อยแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะ เจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นเจ้าปีกพานทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ เอาไปตรวจสภาพมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในระหว่าง process ที่กำลังรอส่งมอบให้ลูกค้านั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหางลากหางก้างหางพื้น หรือหาง semi dump แบบนี้นะคะ ลองเข้ามาเลือกลองเข้ามาดูก่อนนะคะ ถูกใจก็จองไม่ถูกใจก็ปล่อยผ่าน แต่เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนต้องถูกใจแน่นอนค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ในทุกๆวันแล้วฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ช่องทางด้านล่างนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้เกดขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย